ถ้าพูดถึงคำว่านินจา ภาพที่ผุดขึ้นมาในหัวของคนส่วนใหญ่ มักจะคล้ายกันเสมอ ชายในชุดดำสนิท ร่างกายแนบไปกับเงามืด เคลื่อนไหวเงียบงันราวกับไม่มีตัวตน ถือดาบสั้น และพร้อมจะปลิดชีวิตเป้าหมายก่อนจะหายไป โดยไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ ไว้เลย ภาพจำแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันถูกปลูกฝังซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านภาพยนตร์ฮอลลีวูด ผ่านอนิเมะ เกม และวัฒนธรรมป๊อป จนกลายเป็นนินจาในอุดมคติที่โลกทั้งใบจดจำตรงกัน แต่ถ้าบอกคุณว่าในโลกนี้มีมังงะเรื่องหนึ่งที่ตั้งคำถามกับภาพจำเหล่านั้นทั้งหมด และฉีกกฎของคำว่านินจา จนแทบไม่เหลือเค้าเดิมเลย มันไม่ได้เล่าเรื่องของนักฆ่าที่ไร้ความปราณี ไม่ได้มีความเร้าใจมากมาย ไม่ได้เน้นการต่อสู้สุดหวือหวา แต่มันกลับกระซิบบอกกับผู้อ่านว่า มนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง กลับทำสิ่งที่เหลือเชื่อ และไม่มีสิ่งใดในโลกที่คนคนนี้จะขโมยไม่ได้ ไม่เว้นแม้แต่เมฆบนท้องฟ้า
มังงะเรื่องนั้นก็คือ Kumotori Zanpei หรือในชื่อภาษาไทยที่หลายคนเรียกกันว่า นินจาคว้าเมฆ
นินจา ผู้รับจ้างฆ่า
ไม่ภักดีต่อแคว้นใด ไม่ยึดมั่นในอุดมการณ์สูงส่ง เขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่หาเลี้ยงชีพด้วยการลักขโมย แต่สิ่งที่เขาขโมยกลับไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเงินทอง หลายครั้งสิ่งที่เขาขโมยกลับเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ไม่มีตัวตน ไม่ใช่สสาร เขาขโมยความขี้ขลาดจากหัวใจของใครบางคน หรือความโลภที่กัดกินจิตใจมนุษย์ และในบางครั้ง เขาสามารถขโมยได้แม้กระทั่งความรัก ความหวัง ความศรัทธา หรือศักดิ์ศรีของผู้มีอำนาจ ตัวละครเอกของเรื่องชื่อซันเป เขาไม่ใช่วีรบุรุษ และไม่ใช่คนดีในความหมายทั่วไปของสังคม เขาเป็นนินจาที่ยืนอยู่ตรงเส้นบางๆ ระหว่างศีลธรรมกับการเอาตัวรอด และทั้งหมดนี้ถือกำเนิดขึ้นจากความคิดและปลายปากกาของชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานมังงะของญี่ปุ่น ชายผู้นั้นมีชื่อว่า TakaoSaito เขาคือผู้สร้างกลโก้ 13 ผลงานมังงะเรื่องยาวต่อเนื่องเป็นประวัติศาสตร์ที่รู้จักกันทั่วโลก และเขาเป็นหนึ่งในศิลปินที่นิยามคำว่ามังงะ ให้มีมิติ ลึกลับ ซับซ้อน และสมจริงมากกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
ในวันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคของมังงะที่เป็นพื้นที่สำหรับการตั้งคำถามต่อสังคม ไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของนินจาที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ไปสำรวจเบื้องหลังการสร้างความคิดและปรัชญาของนักวาดและนักเล่าเรื่องระดับปรมาจารย์ และหาคำตอบว่าทำไมมังงะที่แก่นของเรื่องพูดถึงแค่การลักขโมย จึงยังคงถูกพูดถึง ถกเถียง และถูกตีความใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือเรื่องราวของ Kumotori Zanpei หรือนินจาขวาเมฆ TakaoSaito เกิดในปี 1936 ที่จังหวัดวากายามะ ประเทศญี่ปุ่น เขาไม่ได้ถือกำเนิดมาในครอบครัวศิลปิน และไม่ได้เติบโตท่ามกลางความเพียบพร้อมในชีวิต วัยเด็กของไซโต้ถูกหล่อหลอมด้วยสิ่งที่ขาดหายไป พ่อของเขาละทิ้งเขาไปตั้งแต่ยังเล็ก ปล่อยให้แม่ต้องเลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง ในญี่ปุ่นยุคหลังสงครามโลก ความยากจน ความแร้นแค้น เป็นสภาพที่เห็นโดยทั่วไปของสังคมญี่ปุ่น เพื่อความอยู่รอด ไซโต้เริ่มต้นชีวิตการทำงาน ด้วยการช่วยกิจการร้านตัดผมของครอบครัว มันเป็นงานที่มั่นคง เป็นอาชีพที่ดูปลอดภัย และเป็นสิ่งที่ครอบครัวคาดหวังอยากให้เขาเป็น แต่ในเวลาว่าง เขากลับเลือกทำสิ่งหนึ่งที่หัวใจเขาร้องหา คือการวาดรูป การวาดรูปไม่ใช่ความฝันอันหรูหราของเขา แต่มันเป็นพื้นที่เดียวที่ทำให้เขาได้พูดความคิดของตัวเอง ในปี 1955 ไซโต้ได้สร้างผลงานเรื่องแรกในชีวิต นั่นก็คือเรื่องบารอนแอร์ที่เล่าถึงโลกของนักบิน และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เขาถ่ายทอดผ่านการเล่าเรื่องที่สมจริง หนักแน่น และจริงจังตามแนวของเขา และแล้วในเวลาต่อมา เขาได้ตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต เขาเลือกที่จะไม่สานต่อกิจการของครอบครัว ละทิ้งเส้นทางอาชีพที่มั่นคงและปลอดภัย เพื่อเดินเข้าสู่เส้นทางของนักวาด นักเล่าเรื่อง ในโลกของมังงะอย่างเต็มตัว การตัดสินใจครั้งนั้นทำให้แม่ของเขาไม่เห็นด้วย และไม่สนับสนุนความคิดของเขาเลย ถึงขั้นที่ว่า ตลอดชีวิตของทาคาโอะไซโต้แม่ไม่เคยอ่านผลงานของเขาเลย แม้แต่เรื่องเดียว ความเจ็บปวดนี้ไม่เคยถูกพูดออกมาตรงๆ แต่แทรกซึมอยู่ในงานของเขาเสมอ ผลงานของทาคาโอะไซโต้จึงเต็มไปด้วยตัวละครที่โดดเดี่ยว ชายที่มีชีวิตอยู่เพียงลำพัง และสภาพทางสังคมที่ไม่โอบอุ้มใคร เขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับแนวคิดที่แตกต่างจากนักวาดร่วมยุคสมัยของเขาอย่างสิ้นเชิง เขาไม่เรียกผลงานของตัวเองว่ามังงะ แต่กลับเรียกมันว่าเกกิกะ เป็นคำที่เขาหมายถึงภาพที่เล่าเรื่องเชิงดราม่าที่ไม่หลบเลี่ยงความรุนแรง ไม่มีการเซ็นเซอร์ แต่กลับสะท้อนความเป็นจริงของสังคมอย่างตรงไปตรงมาที่สุด ผลงานของเขาเต็มไปด้วยศีลธรรมสีเทา ไม่มีตัวละครที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีผู้ร้ายที่ชั่วร้ายแบบไร้เหตุผล มีเพียงมนุษย์ มนุษย์ที่ต้องเลือกเส้นทางการตัดสินใจของตัวเอง และรับผลกรรมกับสิ่งที่ตามมาของการตัดสินใจนั้น เพื่อรองรับแนวคิดนี้ ไซโต้ไม่ได้ทำงานแบบศิลปินเดี่ยวอย่างที่วงการมังงะคุ้นเคย เขาก่อตั้งสตูดิโอของตัวเองในชื่อไซโต้โปรดักชั่น สตูดิโอที่ทำงานแบบเดียวกับกองถ่ายภาพยนตร์ในฮอลลีวูด มีการแบ่งโครงสร้างและหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจน คนหนึ่งรับผิดชอบฉากหน้า อีกคนรับผิดชอบฉากหลัง อีกคนดูแลรายละเอียดและตัวประกอบ และเขาทำหน้าที่เหมือนผู้กำกับภาพยนตร์ ควบคุมโทน เรื่องราว และจิตวิญญาณ เพื่อถ่ายทอดผลงานของเขาอย่างตรงไปตรงมาที่สุด แนวคิดนี้เคยถูกมองว่าเย็นชาและไร้ความสุนทรี แต่ในความเป็นจริง มันคือสิ่งที่ทำให้เขาสามารถสร้างผลงานโดดเด่น และต่อเนื่องยาวนานหลายปี จนกลายเป็นตำนานที่ยากจะลืมเลือน
ตัวอย่างผลงานที่โดดเด่นของทาคาโอะ ไซโต้คือเรื่องโกนโก้ 13 ที่เล่าเรื่องราวของนักฆ่าเลือดเย็น ที่ไม่มีอดีต และไม่มีศีลธรรมแบบที่สังคมต้องการ และเรื่อง Survival หรือที่รู้จักกันในชื่อต้องรอด ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเอาตัวรอดของเด็กหนุ่มในโลกหลังกลียุค ที่สะท้อนสัญชาตญาณดิบ ความป่าเถื่อนของจิตใจมนุษย์ และแน่นอน เรื่อง Kumotori Zanpei นี้ เขาก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของนินจาคนหนึ่ง ที่ไม่เคยรับใช้ใคร ไม่ก้มหัวให้กับผู้มีอำนาจ ไม่ยึดถือคุณธรรมตายตัว และไม่ต้องการถูกเรียกว่าคนดีจากสังคม ทั้งหมดนี้คือผลผลิตของโลกทัศน์ที่เขาสั่งสมมาตลอดชีวิต แต่แล้วในปี 2021 สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้น ทาคาโอะ ไซโต้ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบจากโรคมะเร็งตับอ่อนด้วยวัย 84 ปี การจากไปของทาคาโอะ ไซโต้ไม่ใช่แค่การสูญเสียศิลปินระดับตำนานคนหนึ่งเท่านั้น แต่มันคือการปิดฉากยุคสมัยของนักเล่าเรื่องด้วยภาพ ที่เชื่อว่ามังงะไม่จำเป็นต้องปลอบโยน หรือเอาใจผู้อ่าน แต่มังงะสามารถตั้งคำถามกับสังคม ท้าทายศีลธรรม และสะท้อนความจริงของชีวิต ซึ่งไม่ต่างจากวรรณกรรมชั้นสูงระดับโลก แม้ตัวเขาจะจากโลกนี้ไป แต่ผลงานที่เขาสร้างขึ้นยังคงมีชีวิต และโลดแล่นไปในจิตใจของผู้อ่านทั่วโลก ผลงานในทุกๆ เรื่องของเขายังคงตั้งคำถามกับสังคมอย่างไม่ปราณี และนี่คือเหตุผลที่ชื่อและผลงานของเขายังคงถูกกล่าวถึง จดจำ และร้องหา ตราบเท่าที่เรายังต้องการภาพและการเล่าเรื่องที่ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมากับสภาพความเป็นจริงของสังคม
ในช่วงยุค 80 ท่ามกลางยุคที่มังงะญี่ปุ่น เริ่มแบ่งชัดเจนระหว่างเรื่องราวสำหรับเด็ก และเรื่องราวสำหรับผู้ใหญ่ TakaoSaito ได้เปิดตัวผลงานอีกเรื่องหนึ่งในปี 1983 เรื่องราวที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงเรื่องนินจาเบาสมอง แต่เมื่อได้อ่านมันกลับเป็นหนึ่งในงานที่สนุกประหลาด ซับซ้อน และเข้มข้นที่สุดในอาชีพของเขา ผลงานนั้นมีชื่อว่า Kumotori Zanpei ที่ว่าด้วยเรื่องราวของอดีตนินจาในตำนานผู้หายสาบสูญจากโลกของการเมือง การสู้รบ และความจงรักภักดี ชื่อซันเป เขาเป็นนินจาที่ไม่รับใช้แคว้นใด ไม่สังกัดสำนัก และไม่ศรัทธาในอุดมการณ์ใด ๆ เขาผันตัวมาเป็นโจรรับจ้าง อาชีพที่ไม่ได้ดูต่ำต้อยและไม่ได้สูงส่ง มันเป็นเพียงการเอาตัวรอดของมนุษย์คนหนึ่งในการหาเลี้ยงชีพ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่น ไม่ได้อยู่ที่ตัวละคร หากแต่คือสิ่งที่ตัวละครสามารถขโมยได้ต่างหาก เพราะตัวละครซันเปไม่ได้ขโมยแค่สิ่งของ เงินทอง หรือวัตถุที่มีค่า แต่เขากลับสามารถขโมยได้แม้กระทั่ง ความขี้ขลาด จากชายที่ไม่กล้าลุกขึ้นสู้ ความโลภของผู้มีอำนาจที่ถูกมันกัดกิน หรือจิตใจของหญิงสาวที่สับสนระหว่างความรักกับพันธะทางสังคม และในบางตอนเขายังสามารถขโมยสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในเชิงกายภาพโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ดวงอาทิตย์ เมฆบนท้องฟ้า หรือแม้กระทั่งเวลา ทั้งหมดนี้เขาไม่ได้เขียนเพื่อให้ผู้อ่านเชื่อว่า นินจาในเรื่องนี้มีพลังวิเศษแต่อย่างใด แต่กลับเป็นการตั้งคำถามว่า ถ้ามนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง สามารถขโมยความกลัว ความโลภ ความหวัง ความรัก หรือสิ่งที่เป็นนามธรรมได้จริง ๆ สังคมเราจะเหลืออะไรไว้ให้ยึดถือบ้าง จนเกิดเป็นวลีที่ว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกที่ซันเปคว้าไม่ได้ โครงสร้างเรื่องราวของมังงะเรื่องนี้ถูกออกแบบให้จบเป็นตอนๆ แต่ละตอนคือเรื่องราวของลูกค้าหนึ่งคนหนึ่งปัญหา และหนึ่งการตัดสินใจ ในแง่นี้เรื่อง Kumotori Zanpei มีโครงสร้างที่คล้ายกับมังงะแนวมือปืนรับจ้างอย่าง City Hunter แต่แตกต่างกันตรงที่ แทนที่จะใช้กระบอกปืนแก้ปัญหา กลับใช้วิธีที่ไม่ต้องนองเลือด หรือแทนที่จะเป็นเรื่องทะลึ่งตึงตังโปกฮา กลับใช้การบรรเลงเพลงรักอันเร้าร้อน หรือแทนที่จะเป็นเรื่องราวต่อสู้ที่เร้าใจ กลับเป็นเรื่องราวที่ทิ้งคำถามทางจริยธรรมให้เราได้ขบคิด แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้อ่านจำนวนมากสะดุดตา และบางครั้งถึงกับอึดอัด คือรูปแบบของการนัดพบกับลูกค้าของซันเป ลูกค้าของเขาส่วนใหญ่มักเป็นผู้หญิง และสถานที่นัดหมายมักจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนหรือออนเซ็น ในหลายครั้งเงื่อนไขเบื้องต้นของการคุยงานคือ ทุกคนต้องเปลื้องผ้า ดูผิวเผิน สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนทะลึ่งตึงตังและขายเรือนร่างที่โป๊เปลือย แต่ในโลกของไซโต้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกใช้เพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของผู้อ่าน หากแต่ถูกใช้เป็นเครื่องมือเล่าเรื่องต่างหาก การเปลื้องผ้าในวัฒนธรรมออนเซ็นของญี่ปุ่น หมายถึงการถอดสถานะ ถอดชนชั้น ถอดหน้ากากทางสังคม ทุกคนเท่าเทียม คนเท่ากัน และความเปลือยเปล่านี้ทำให้เราไม่สามารถซ่อนความจริง หรือสิ่งใด ๆ ได้นั่นเอง นี่คือเหตุผลที่หลายครั้งการว่าจ้างของลูกค้า การสารภาพบาปของตัวละคร การยอมรับความอ่อนแอที่เกิดขึ้น การตัดสินใจที่เจ็บปวด หรือสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ เกิดขึ้นในฉากที่เปลือยเปล่าอยู่เสมอ เรื่อง Kumotori Zanpei ไม่ใช่มังงะแนวทะลึ่งตึงตังหรือตลกโปกฮา แต่มันสะท้อนความเป็นจริงของโลกที่มนุษย์ดำรงอาศัยอยู่
ในแนวคิดของไซโต้ มนุษย์มีความซับซ้อน มีแรงขับที่น่าอาย และมีความจริงที่ไม่ควรถูกเล่าในรูปแบบที่บิดเบือน ทำให้ตัวละครในเรื่องอย่างซันเป ไม่ตัดสินลูกค้า ไม่สั่งสอน และไม่บอกว่าใครถูกหรือผิด เขาเพียงแต่ทำหน้าที่ในสิ่งที่อีกฝ่ายร้องขอ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ขัดต่อศีลธรรมก็ตาม และเขาก็ปล่อยให้คนว่าจ้างนั้น รับมือกับผลลัพธ์ที่ตามมาด้วยตัวเอง นี่คือหัวใจของเรื่องราวนินจาที่ไม่ได้ขโมยแต่สิ่งของ แต่ขโมยสิ่งที่เป็นนามธรรม สิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะเข้าใจ นี่คือเหตุผลที่มังงะเรื่องนี้ยังคงถูกอ่าน ถูกถกเถียง ถูกตีความ และถูกมองว่าเป็นหนึ่งในงานที่ท้าทายและกล้าหาญที่สุดของเขา ไซโต้วาดให้ซันเปเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเอง ถ้ามองจากภายนอก เขาไม่ใช่นินจาที่น่าเคารพ เขาทั้งเจ้าชู้ ปากร้าย บ้ากาม และไม่เคยปิดบังความต้องการของตัวเองต่อใคร แต่ยิ่งอ่านลึกลงไป ผู้อ่านก็จะเริ่มพบว่า ภายใต้เปลือกนอกที่หยาบคายและดูไม่เอาไหนนั้น ซันเปกลับเป็นตัวละครที่มีคุณธรรมสูงกว่ามาตรฐานของสังคม คุณธรรมของเขาไม่ได้มาจากศาสนา ไม่ได้มาจากคำสอน และไม่ได้ยึดติดกับอุดมการณ์ที่สูงส่งใด ๆ แต่มันเกิดจากประสบการณ์ชีวิต จากการเห็นมนุษย์หลอกลวงกัน การทำสงคราม การทำร้ายกัน และอ้างความถูกต้องเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ซันเปไม่เชื่อในความดีที่บริสุทธิ์ แต่เขาเชื่อในความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของการกระทำ ตลอดทั้งเรื่องมีประโยคหนึ่งที่ซันเปพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือคำว่า ไม่ช่วยหรอก หรือช่วยไม่ได้หรอก เขามักปฏิเสธลูกค้าในตอนแรก ทำท่าทีไม่สนใจ พูดจาเหมือนไม่แยแสต่อความทุกข์ของผู้อื่น แต่ในท้ายที่สุด ซันเปจะช่วยคนตกทุกข์ได้ยากเสมอ ไม่ใช่เพราะความสงสาร เงิน หรือแรงปรารถนา แต่เพราะเขามองเห็นจริยธรรมบางอย่างในแววตาของคนคนนั้น ส่วนใหญ่ซันเปไม่เคยทำงานพลาด ต่อสู้ไม่เคยแพ้ใคร ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด แต่เขาไม่รับงานที่ตัวเองไม่พร้อมรับผิดชอบ และทุกครั้งในการแก้ปัญหา เขามีสติปัญญาและไหวพริบที่รวดเร็วต่อสถานการณ์คับขันที่เขาเจอเสมอ ในทางกลับกัน ยิ่งงานยาก ซับซ้อนและมีเดิมพันสูง ซันเปยิ่งชอบ เพราะสำหรับเขา นั่นไม่ใช่แค่การขโมย แต่มันคือการทดสอบความสามารถของมนุษย์คนหนึ่ง ว่าจะไปได้ไกลที่สุดได้แค่ไหน อย่างไรก็ตาม ไซโต้ไม่เคยปล่อยให้ซันเปเป็นตัวละครที่เก่งและเพียบพร้อมแบบพระเอกในอุดมคติ เขาได้มอบจุดอ่อนของความเป็นมนุษย์ให้กับตัวละครนี้เช่นกัน ในชีวิตซันเปแพ้สองสิ่งในโลก นั่นก็คือผู้หญิงและงู ผู้หญิงทำให้เขาเสียสมาธิ บางครั้งทำให้เขาตัดสินใจพลาด และเปิดช่องโหว่ให้ศัตรูเข้าโจมตี ไม่ใช่เขาแพ้ผู้หญิงเพราะความรัก แต่เพราะราคะที่เขาไม่คิดจะปฏิเสธ ส่วนงูคืออีกหนึ่งสิ่งที่เขากลัวแบบไม่มีเหตุผล เหมือนกับคนเราที่บางครั้งเรากลัวที่สูง หรือกลัวในที่แคบ หรือกลัวในที่มืดแบบไม่มีเหตุผล แม้ว่าความสามารถของซันเปจะขโมยได้แม้กระทั่งภูเขา พระอาทิตย์ หรือแม่น้ำ แต่ซันเปกลับตัวสั่นเมื่อเห็นงูเลื้อยผ่าน หรือจิตใจของเขาต้องหวั่นไหว เมื่อเห็นเรือนร่างอันเปลือยเปล่าและเสน่ห์อันร้อนแรงของสตรี จุดอ่อนทั้งสองนี้ไม่ใช่มุกตลก แต่เป็นเครื่องมือทางการเล่าเรื่องที่ไซโต้ใช้ เพื่อย้ำกับผู้อ่านว่าซันเปไม่ใช่ตัวละครที่สมบูรณ์แบบ เขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง มนุษย์ที่เก่งแต่ก็มีตำหนิ มนุษย์ที่มีคุณธรรมแต่ก็ไม่บริสุทธิ์ มนุษย์ที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่เลือกทำในแบบฉบับของตัวเอง และนี่คือเสน่ห์ที่แท้จริงของซันเป นินจาที่ไม่เคยอ้างตัวเป็นคนดี แต่กลับเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องของตัวเอง มากกว่าทำสิ่งที่ถูกต้องตามความคิดของผู้อื่น หรือทำตามความคิดของคนในสังคมที่บอกว่าดี
เสน่ห์ที่โดดเด่นและทำให้เรื่อง Kumotori Zanpei แตกต่างจากมังงะเรื่องอื่นอย่างชัดเจน ไม่ได้อยู่ที่ตัวละครหรือฉากเปลือยเปล่าในบ่อน้ำพุร้อน แต่คือเรื่องราว แนวคิด และกลวิธีในการขโมยของตัวละคร ซึ่งไม่เคยพึ่งพาพลังวิเศษ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติใด ๆ สิ่งที่ซันเปใช้คือภูมิปัญญาชาวบ้าน หลักการวิทยาศาสตร์ จิตวิทยา และกลอุบายแบบสายลับที่อาศัยการวางแผน การทำภารกิจในเรื่องนี้ของตัวละคร จึงไม่ใช่การพุ่งเข้าใส่ฟาดฟันศัตรู เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ แต่คือการสังเกต การรอจังหวะ และการเข้าใจธรรมชาติของผู้คน และสิ่งแวดล้อมในการทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วง ในหลายตอนซันเปใช้ความรู้พื้นฐานทั่วๆไป เช่นทิศทางลม แสงแดด น้ำหนัก แรงดึง หรือโครงสร้างของอาคารไม้แบบญี่ปุ่นโบราณ ในการทำภารกิจให้สำเร็จ จนผู้อ่านรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปได้จริง แม้มันจะดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อก็ตาม ขณะเดียวกันไซโต้ก็ไม่จำกัดการเล่าเรื่องอยู่บนความสมจริงเพียงอย่างเดียว แม้ว่าในบางตอนเขาเล่าบรรยากาศในเรื่องที่จริงจังและตึงเครียดราวกับนิยายสายลับยุคสงครามเย็น มีการแฝงตัว การทรยศ การเล่นเกมข่าวกรอง และการต่อสู้เชิงจิตวิทยาที่มากกว่าการฟาดฟันด้วยอาวุธ แต่ในอีกหลายตอนเรื่องราวกลับหลุดโลกอย่างตั้งใจ เช่นการใช้ว่าวยักษ์ที่สามารถบินข้ามภูเขาได้เป็นลูกๆ หรือการเผชิญหน้ากับมังกรโคโมโดสายพันธุ์ยักษ์ที่มีแต่ในเทพนิยาย หรือสถานการณ์เหนือจริงที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในโลกความเป็นจริง
ส่วนผสมที่ดูขัดแย้งนี่เอง คือความตื่นเต้นของเรื่องนี้ เพราะมันคือการผสมผสานระหว่างความสมจริงทางประวัติศาสตร์ กับความเป็นแฟนตาซีอย่างไม่รู้สึกผิด ไซโต้ไม่ได้พยายามทำให้เรื่องของเขาสมจริงตลอดเวลา แต่เขาเลือกทำให้มันน่าเชื่อในเชิงอารมณ์ และตรรกะภายในของเรื่อง ต่อให้ซันเปต้องขโมยสิ่งที่เป็นนามธรรม หรือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ผู้เขียนก็จะสร้างเหตุผล วิธีการ และเงื่อนไขมารองรับ ที่ทำให้ผู้อ่านเข้าใจได้อย่างง่ายดาย นี่คือสิ่งที่กลายเป็นลายเซ็นของ TakaoSaito เขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเอกชนะเพราะโชค หรือพลังวิเศษ แต่ชนะเพราะความสามารถ สติปัญญา ไหวพริบ ความเข้าใจมนุษย์ และการมองโลกอย่างไม่ไร้เดียงสา ศิลปะการขโมยของซันเปจึงไม่ใช่เพียงลูกเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่เป็นการสะท้อนปรัชญาชีวิตของผู้เขียน ที่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสามารถเอาชนะสถานการณ์ที่ดูเป็นไปไม่ได้ ด้วยสติปัญญา มากกว่าการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเหนือธรรมชาติ และนี่เองคือเหตุผลที่ว่า แม้เรื่องราวจะเต็มไปด้วยว่าวยักษ์ มังกรโคโมโด หรือเรื่องราวหลุดโลกบ้าง แต่แก่นของเรื่องกลับหนักแน่น จริงจัง และตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักการทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยา แก่นของศีลธรรม และความจริงของสังคม
ถ้าวิเคราะห์ถึงงานลายเส้นของ TakaoSaito สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความนิ่ง หนักแน่นและจริงจัง งานของเขาไม่หวือหวา ไม่เน้นเส้นสายตวัดแบบรวดเร็ว แต่เขาเลือกใช้เส้นที่คุมอารมณ์อย่างรัดกุม ใบหน้าตัวละครมักไม่แสดงอารมณ์เกินจำเป็น แต่ปล่อยให้ความตึงเครียดส่งผ่านทางสายตาและท่าทางของตัวละคร ไซโต้ใช้ภาษาภาพแบบภาพยนตร์อย่างชัดเจน มีการตัดสลับภาพมุมกว้าง มุมใกล้และมุมเงย เพื่อควบคุมจังหวะอารมณ์ของผู้อ่าน การเคลื่อนไหวในเรื่องจึงไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความแม่นยำ ทุกท่วงท่าดูเหมือนถูกคิดมาแล้วล่วงหน้า ไม่ต่างจากการจัดฉากในหนังสายลับ หรือหนังอาชญากรรมยุคคลาสสิก รายละเอียดของฉาก อาคาร เครื่องแต่งกาย หรือภูมิประเทศ ถูกวาดอย่างสมจริง ราวกับเป็นการบันทึกภาพทางประวัติศาสตร์ ในแง่อาวุธของตัวละคร ไซโต้ตั้งใจปฏิเสธภาพจำนินจาแบบสื่อกระแสหลักอย่างชัดเจน ซันเปไม่ใช้ดาบนินจาแบบที่ดูเท่และเป็นสัญลักษณ์ แต่เลือกใช้มีดสั้น มีดพกที่ซุกซ่อนไว้ด้านหลัง อาวุธที่ไม่สะดุดตา แต่พร้อมใช้งานในระยะประชิด การเลือกอาวุธเช่นนี้ไม่ใช่แค่รายละเอียดทางการออกแบบ แต่คือถ้อยแถลงของผู้เขียนที่ชัดเจนว่า นินจาในโลกของเขาไม่ใช่นักดาบ ไม่ใช่นักรบที่โชว์ฝีมือในสนามรบ แต่มันคือสายลับ นักแทรกซึมและผู้ปฏิบัติการในเงามืด ในภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ภาษาภาพแบบเกกิกะของไซโต้จึงทำหน้าที่มากกว่าการเล่าเรื่อง มันคือการย้ำเตือนผู้อ่านตลอดเวลาว่า เรื่องนี้ไม่ใช่มังงะเพื่อความเร้าใจเพียงอย่างเดียว แต่คือเรื่องเล่าของโลกที่จริงจัง เย็นชาและไม่ปราณี โลกที่ชัยชนะไม่ได้มาจากท่าทางเท่ๆ แต่มาจากการเตรียมตัว การวางแผน การใช้สติปัญญา ไหวพริบ และความเข้าใจมนุษย์
และนี่เองคือเหตุผลที่ลายเส้นของ TakaoSaito ยังคงทรงพลังแม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ มันไม่ได้พยายามทำตามแฟชั่นของยุคสมัย แต่กลับเลือกยืนอยู่บนแนวคิดที่ว่า มังงะควรเล่าเรื่องด้วยภาพที่เคารพต่อความจริงใจอย่างถึงที่สุด Kumotori Zanpei อาจไม่ใช่มังงะที่เข้ามาปฏิวัติวงการ ไม่ได้สร้างแนวใหม่ที่ถูกนำไปผลิตซ้ำแล้วซ้ำเล่า และไม่ได้กลายเป็นภาพจำในวัฒนธรรมป๊อปเหมือนนินจาในสื่อกระแสหลัก แต่สิ่งที่มันทำได้ทรงพลังและมั่นคง คือการสะท้อนความเป็นมนุษย์และโลกของความเป็นจริง มังงะเรื่องนี้มันคือผลงานที่แสดงให้เห็นว่า เรื่องเล่าสามารถสนุก ตลก ทะลึ่ง จริงจัง และสามารถตั้งคำถามทางศีลธรรมไปพร้อม ๆ กันได้ โดยไม่ต้องลดทอนความเป็นจริงของโลกและสังคมมนุษย์ เรื่องราวของซันเปไม่ได้พยายามสอนให้ผู้อ่านมองโลกในแง่ดี คนทุกคนไม่ใช่สีขาว และไม่ชี้นิ้วตัดสินว่าใครถูกหรือผิด แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ผู้อ่านได้คิด ได้ตั้งคำถาม และรับมือกับความกระอักกระอ่วนภายในจิตใจของตนเอง มังงะเรื่องนี้กลายเป็นบทพิสูจน์ฝีมือของ TakaoSaito อย่างชัดเจนว่า เขาไม่ใช่เพียงแค่นักวาดธรรมดาธรรมดาที่บอกเล่าเรื่องราวสนุกและน่าติดตามเท่านั้น แต่เขาคือนักวาด นักเล่าเรื่องที่เข้าใจความเป็นมนุษย์ และเข้าใจความจริงของสังคม เขากล้าที่จะเล่าเรื่องในแบบที่ไม่เอาใจผู้อ่านจนเกินไป แม้ว่าคนที่ขโมยได้แม้กระทั่งเมฆบนท้องฟ้าอาจไม่มีอยู่จริง แต่แนวคิดของเรื่องราวที่ขโมยได้แม้กระทั่งสิ่งที่เป็นนามธรรม ยังคงมีพลังอยู่เสมอ และแม้กาลเวลาจะพาโลกมังงะออกไปไกลเพียงใด เรื่องราว Kumotori Zanpei ของ TakaoSaito ก็ยังคงลอยอยู่นิ่ง ๆ แต่มั่นคงในหน้าประวัติศาสตร์มังงะญี่ปุ่น แม้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ผลงานที่โด่งดังที่สุดของเขา แต่มันเป็นผลงานที่ซื่อสัตย์และซื่อตรงที่สุด และเป็นมรดกอันล้ำค่าที่คอยย้ำเตือนเราว่า บางครั้งสิ่งที่เราขโมยได้ยากที่สุด ไม่ใช่ทรัพย์สิน เงินทองหรือวัตถุมีค่าใด ๆ แต่มันกลับเป็นจิตใจของมนุษย์เรานั่นเอง